สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี กาชนะทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายการตัวเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นหลังเกมนะครับสรุป พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับใน match week ที่ สิบสาม ซึ่งมีหลายทีมที่ต้องบอกเลยว่าโคตรมัน โคตรเอานะครับ เป็น match week ที่น่าจะอยู่ในความทรงจำของคอบอลพรีเมียร์ลีกอย่างพวกเรานะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็บุกไปเอาชนะคริสตัลพาเลซได้เชลซีกับอาร์เซนอลเสมอกันแบบดุเดือด โอ้โหเหมือนดูสงครามยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ลิเวอร์พูลครับชนะนะครับก็อยู่ในเส้นทางที่มันถูกต้องนะครับบุกไปเอาชนะทางเวสต์แฮมได้สเปอร์โอ้โหตอนนี้ไก่หงอยฮะ มีเสียงเรียกร้องนะครับให้ขับไล่โทมัสแฟรงค์ได้เหมือนกันนะครับ แมนซิตี้นะครับคือทำได้ก็เป็นไปตาม step ที่มันควรจะเป็นนะสำหรับแมนซิตี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะคุยกันในประเด็นที่เป็นประเด็นสำคัญจุดสำคัญมีอะไรบ้างสำหรับหลังเกมนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่เกมแรกเลยนะครับเกมใหญ่ ของพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่สิบสามครับเชลซีเจอกับทางอาร์เซนอลคู่นี้เสมอกันไปแบบสนุกหนึ่งประตูต่อหนึ่งเชลซีเหลือผู้เล่นสิบคนมอยเซสไกเซโดโดนใบแดงนะครับแต่เชลซีเนี่ยโอ้โหสู้กับอาร์เซนอลที่มีสิบเอ็ดคนมีผู้เล่นมากกว่าได้อย่างดุเดือดได้อย่างสนุกสมศักดิ์ศรีความเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับ สำหรับผมนะผมถือว่านี่คือแต้มใหญ่แต้มทองของเชลซีมันทำให้พวกเขาเนี่ย ได้รับความเชื่อมั่น เยอะมากนะครับกับการที่เสมอกับทางอาร์เซนอล เชลซีเนี่ยเล่นแล้วผมรู้สึกเหมือนว่าพวกเขาพร้อมที่จะท้าชน คือโอเคในเรื่องของขุมกำลังเชิงลึกในเรื่องของประสบการณ์นะครับอาจจะเป็นรองทางด้านของอาร์เซนอลรวมไปถึงภาพรวมของฟอร์มแล้วเนี่ยอาร์เซนอลดูดีกว่าเชลซีอย่างแน่ๆนะครับแต่ว่าเชลซีลงสนามในนัดนี้พวกเขาไม่กลัวเลยพวกเขาพร้อมที่จะสู้ทุกจังหวะเอาทุกดอก เล่นทุกช็อตนะครับเรียกได้ว่าทั้งกองหลังกองกลางและกองหน้าคือไปข้างหน้าพร้อมกันนะครับสู้กับทางอาร์เซนอลได้แบบถึงพริกถึงขิงนะครับอาร์เซนอลเนี่ยก็มีช่วงเวลาที่แบบเป๋ไปเป๋มาเหมือนกันนะกับการที่ต้องขาดทางวิลเลียมซาลิบาแล้วก็กราเบียลมากันเยสนี่คือจุดที่เป็นจุดเปราะบางนะครับเพราะว่าถ้ามีวิลเลียมซาลิบาแล้วมีตัว support สำรองเนี่ยโอเคอยู่ หรือจะเป็นกราเบียลมากันเยสตัว support สำรองก็โอเคเช่นกันแต่พอขาดทั้งวิลเลียมซาลิบาและกราเบียลมากันเยส มันมีจุดเปราะบางนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งการบ้านกองโตเหมือนกันสำหรับทางอาร์เซนอลยังโชคดีที่ว่าเชลซีก็ลงโทษณตรงจุดนั้นบริเวณนั้นไม่ได้นะครับกองกลางของอาร์เซนอลเนี่ยดูดีอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งดิแคนไรซ์โอ้โหเหนียวหนึบแกร่งสุดยอด ผมบอกเลยว่าดิแคนไรซ์นี่คือ top form มากๆนะครับแต่แดนกลางของเชลซีก็สู้กับดิแคนไรซ์ได้อย่างสนุกเช่นกัน ผมชอบเชลซีตรงที่ว่า เกมรุกของพวกเขาเนี่ยคือพอเปลี่ยนจากรับไปสู่รุกอย่างรวดเร็วเนี่ยพวกเขามีเป้าหมายมีความชัดเจนและมีความหลากหลายนะครับด้วยความที่เกมรุกของเชลซีเนี่ยคือสามารถสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันได้ตลอดเวลานะครับแล้วก็มีนักเตะหลายๆคนที่เพิ่มมิติ ได้ทุกช่วงเวลานะครับแต่น่าเสียดายตรงที่โอเคมีโอกาสแต่ทำไม่ได้ไงนะครับแต่เชลซีในซีซั่นนี้คาดหวังสูงได้นะผมรู้สึกว่าพวกเขานะมีความพร้อมในการที่จะเป็นอีกหนึ่งม้าเต็งในการแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้แต่ก็ต้องมีข้อยกเว้นนะครับนั่นคือการที่เชลซีเนี่ยถ้าคุณมี เวสลีย์โฟฟาน่าในเกมรับ ผมบอกเลยว่าลุ้นได้ยาว เพราะว่าโฟฟาน่ากลับมาแล้วเฮ้ยมันดูมีความแข็งแกร่งมากขึ้นมันดูมีความนิ่งขึ้นเลยสำหรับในเกมรับนะครับแต่ถ้าโฟฟาน่าไม่อยู่อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแต่ตอนนี้เชลซีก็ถือว่าเป็นเชลซีที่มีความมั่นใจมีความกล้าหาญมีความเขาเรียกว่า passion ที่มันเกินร้อยมีความมุ่งมั่นมีความทุ่มเทนะครับคือพวกเขาเนี่ยเป็นทีมใหญ่อยู่แล้วแล้วก็กำลังที่จะ เดินอยู่ในเส้นทางที่มันถูกต้องไปในจุดที่พวกเขาเคยยืนอยู่นั่นคือการเป็น Champion of England นะครับแต่ว่ามันต้องฝ่าด่านอีกหลายด่านมากกว่าจะถึงวันนั้นนะครับแต่อย่างน้อยๆครับพวกเขาสิบคนได้สู้กับอาร์เซนอลได้แบบสมศักดิ์ศรีจริงๆนะครับผมมองว่านี่คืออีกหนึ่งการประกาศศักดาของเชลซีว่าในเวลาที่เขาพร้อมและเจอกับจุดที่ลงตัวขุมกำลังอยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตาไม่มีใครเจ็บไม่มีใครป่วยไม่มีใครแบนไม่มีใครหายไปไหนสามารถใช้ขุมกำลังได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเชลซีชุดนี้ก็น่ากลัวเช่นกันแต่อะไรก็ตามครับ ก็ต้องอย่าลืมว่าอาร์เซนอลเองช่วงนี้ทุกวันนี้แข็งแกร่งมากๆนะครับต้องมาลุ้นกันอีกยาวๆนะครับช่องว่างระหว่างเชลซีกับอาร์เซนอลอยู่ที่หกคะแนน นะครับดังนั้นในคราวต่อไปเกมถัดไปเนี่ยเชลซีต้องห้ามพลาดถ้าคุณคิดการใหญ่ ใจคุณต้องนิ่งคุณต้องชนะให้ได้ทุกๆเกมนับจากนี้แล้วก็รอให้อาร์เซนอลเนี่ยพลาดกันเองถ้าพลาดปุ๊บเชลซีต้องฉวยโอกาสนั้นให้ได้ถ้าทำได้เราอาจจะได้เห็นเชลซีขยับขึ้นมานะครับเบียดแบบไหล่ต่อไหล่กับทางอาร์เซนอล นะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าพวกเขาทำได้หรือไม่นะครับอ่ะทีนี้ไปดู เกมที่สอง เกมที่สองเนี่ยผมขอไปที่ ลอนดอนครับ ลอนดอนใต้ เซลเฮิร์สพาร์คบ้านของคริสตัลพาเลสคริสตัลพาเลสครับเปิดบ้าน แพ้ให้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อสอง แมนยูในเกมนัดนี้ต้องบอกว่าทำให้แฟนบอลเกิดอาการ งองูสี่ตัวงงงงเอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น เกมที่แล้วก็แพ้เอเวอร์ตันแบบงงงงแพ้ได้ยังไง ครองเกมได้เหนือกว่า มีโอกาสมากกว่าตรงกรอบก็เหนือกว่าคู่แข่ง คู่ต่อสู้อย่างเอเวอร์ตันก็เหลือผู้เล่นสิบคนเร็ว แต่แพ้คาบ้านได้อย่างไร งงมาแล้วใช่ไหมครับ งงที่สอง นะฮะ ที่เซลเฮิร์สพาร์ค รูปเกมภาพรวมเนี่ย เป็นเกมที่เอาจริงๆแมนยูไนเต็ดเนี่ย ไม่ได้เล่นสวย ไม่ได้รวยเสน่ห์ ดูธรรมดาพื้นๆ แต่พวกเขามีทีเด็ดทีขาดมากกว่าคริสตัลพาเลส แล้วก็บุกไปควักสามแต้มที่บ้านของพาเลสแบบงงๆคุณดู ลูกยิงของโจชัวเซิร์กซี่ดิ แต่ไงคุณมองยังไง ผมเชื่อว่า ก่อนเกมนะครับที่เกมนี้จะเริ่มต้นขึ้นไม่มีใครที่จะเชื่อมั่นในตัวของโจชัวเซิร์กซี่แน่ๆนะครับแต่เขาก็ทำประตู ให้กับแฟนผีได้เฮแบบงงๆนะฮะเช่นกัน ไอ้จังหวะ ลูกฟรีคิกลูกนั้นเนี่ยต้องชมความเฉลียวของบรูโน่ แฟร์นันด์ที่รีบปล่อยบอล ให้กับเมสันเมาท์ นะครับเพราะว่าจังหวะนั้นเนี่ย แนวรับของคริสตัลพาเลสยังไม่พร้อม ยังสั่งการตั้งกำแพงกันแบบไม่ได้สมบูรณ์แบบซะเลยทีเดียวแต่บรูโน่ แฟร์นันด์เห็นแล้วว่าเขาปล่อยบอลได้แล้วเขาก็ปล่อยให้ทันทีเมสันเมาท์ก็เซนบอลทันไงแล้วก็ยิงเปรี้ยง หายเลยนะครับแล้วก็เฮ้ยมาเว้ย แล้วก็เป็นสองประตูที่แมนยูทำได้และเป็นจำนวนประตูที่ได้เหนือกว่าได้มากกว่าทางคริสตัลพาเลสเอาชนะไปแบบงงๆนะครับ ผมเชื่อว่าแฟนผีงง ไอตัวผมก็งงนะครับทุกคนที่ได้ดูในเกมนี้ก็งงว่าเฮ้ยจู่ๆแมนยูก็มาซะงั้นนะครับแล้วก็ เอาผลลัพธ์ที่ดีได้นะครับบางคนบอกว่าหืมไอ้งงแรกอะไอ้ที่ไปเจอกับเอเวอร์ตันเนี่ยถ้าได้สามแต้ม บวกกับเกมนี้ได้อีกสามโอ้โห อันดับของแมนยูเนี่ยจะขยับขึ้นไปอยู่ top four เลยนะครับ แฟนผีก็เลยงงนะครับแต่หลังจากนี้เป็นต้นไป ก็ขอแบบว่าจะงงก็ได้นะแต่กูขอผลลัพธ์ที่ดีแบบนี้ได้ไหมนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราต้องรอดูความสม่ำเสมอของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือไอ้เกมที่มันควรจะต้องชนะเนี่ยแมนยูต้องชนะให้ได้นะครับ ไอ้เกมที่ไม่ได้เจอกับกลุ่ม Big Six ด้วยกันเนี่ยแมนยูต้องตบให้ได้ไม่ว่าจะเป็นเกมเหย้าหรือว่าเกมเยือนถ้าคุณคิดถึงในเรื่องของการขยับตัวเองไปอยู่หัวตารางถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นทีมใหญ่ ไม่ว่าจะเจอใคร คุณต้องเก็บผลลัพธ์ที่ดีให้ได้ เดี๋ยวต้องมารอดูครับว่ารูเบน อโมริมกับเดอะแก๊งเนี่ยจะทำได้ดีหรือไม่จะมีความคงเส้นคงวาได้ต่อเนื่องแค่ไหนมันต้องแบบชนะติดติดกันเข้าฝักเข้าฟอร์มชนะแบบรวดๆ หกเจ็ด เกมติดอะไรแบบนี้มันคือความคาดหวังจากแฟนผี คุณจะทำได้ไหมเดี๋ยวค่อยรอดูนะครับทีนี้เราไปดูเกมที่สาม ที่ลอนดอนเช่นกันนะครับ เวสต์แฮม เจอกับทางลิเวอร์พูล นะเกมนี้ ชัยชนะเป็นของลิเวอร์พูลนะครับ เกมเนี้ย ผมรู้สึกว่า ลิเวอร์พูลดูดีกว่าหลายๆเกมนะ คือโอเคแหละ ลิเวอร์พูลเนี่ยเจอกับเวสต์แฮมในช่วงเวลาที่ มันดีสำหรับทางลิเวอร์พูลนะเพราะว่าเวสต์แฮมเองก็แม้ว่าจะเปลี่ยนโค้ชแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องของเส้นกราฟชีวิตของทางขุนค้อนเนี่ยมันยังดูเป๋ไปเป๋มามันยังไม่ใช่ ฟอร์มการเล่นที่ดีครับคือกลางๆ ทรงกับซุดเอาง่ายๆยังไม่ได้ถึงขั้นแบบกระเตื้องขึ้นจนเฮ้ย มันดีจนน่าตกใจอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะครับแล้วเวสต์แฮมเนี่ยเป็นทีมที่เสียประตูง่ายมาก นะครับแดนกลางก็ยังไม่ถึงขั้นแข็งโป๊กข้างหน้าเองก็มี เจอราร์ดโบเวนที่สามารถที่จะเป็นตัวความหวังได้คือเอาง่ายๆคือตัวความหวังของทางเวสต์แฮมเนี่ยมันน้อย มันก็เลยทำให้เกมนัดเนี้ย ลิเวอร์พูลเองนะครับก็ไม่ได้เจอกับงานที่ มันยากมากๆแต่ในขณะเดียวกันเกมเยือนเนี่ย มันก็ยากเสมออยู่แล้วถูกต้องไหมแต่สิ่งหนึ่งที่ผมได้เห็น จากเกมของลิเวอร์พูลในเกมที่เอาชนะเวสต์แฮม คือกุนซืออาร์เนอร์สล็อตเนี่ยเรียกได้ว่าทำการบ้านมานะครับเขาเลือก ที่จะอยู่ในโหมด put the right man on the right job นะครับ ใครควรเล่น ก็ส่งเล่น ใครควรถูก drop ก็ต้องโดน drop ตำแหน่งไหนที่เป็นธรรมชาติ ก็ยึดตำแหน่งนั้น คือถ้าเขาทำได้แบบเนี้ย เหมือนกับเกมนัดนี้นะ ผมมองว่า ลิเวอร์พูลก็น่าจะเจอกับเขาเรียกว่าชัยชนะเจอกับผลลัพธ์ที่ดีมากกว่าผลลัพธ์ในแง่ลบ คืออย่าไปฝืนอะไรที่มันดีอยู่แล้วก็ปล่อยเข้าไป อะไรที่มันไม่ดีก็ต้องตัดสินใจเด็ดขาด drop บ้าง นักเตะที่ฟอร์ม drop ไปฟอร์มตกไปต่อให้นักเตะคนคนนั้นนะครับเป็นเบอร์ใหญ่เป็นพี่ใหญ่ระดับ senior อาจจะถึงขั้นแบบแตะต้องไม่ได้แต่ถ้าคุณคิดถึง ภาพรวมของทีม คิดถึงสโมสรมากกว่านักเตะคนคนเดียวคุณต้องกล้าหาญพอในการที่จะ ตัดเขาออกจากทีม ผมกำลังพูดถึงโมซาลาห์ เกมนัดที่ลิเวอร์พูลเนี่ยชนะเวสต์แฮมได้โมซาลาห์ไม่มีส่วนร่วมกับเกมเลยแม้แต่วินาทีเดียวแต่สิ่งที่ทดแทนในการหายไปของโมซาลาห์ก็คือ การเล่นที่มัน ลื่นไหล การเล่นที่มันดู flow มากขึ้น นักเตะคนอื่นๆเนี่ยไม่ต้องไปภาวะพะวงว่าพี่โมอยู่ตรงไหน มีการแบบเขาเรียกว่าเกรงอกเกรงใจในการส่งให้บังโมอะไรแบบนี้แต่นี่คือมองไปข้างหน้าไม่มีบังโมอยู่ในสนามคือเล่นได้ตามธรรมชาติ ก็เลยได้เห็นว่าเฮ้ยทั้งกักโปทั้งอีซักทั้งโฟเรียงเรียสนักเตะคนอื่นๆที่อยู่รายล้อมรอบด้านตรงนั้นน่ะ เล่นกันแบบเฮ้ยดูค่อนข้างดีไหลลื่นอาจจะมีความผิดพลาดอาจจะมีช่วงตะกุกตะกักแต่อย่างน้อยมันดูเป็นอะไรที่มันรู้สึกสบายตามากกว่าตอนที่มีบังโมอยู่โอเคแหละบังโมเนี่ยที่ผ่านมาเขาทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยประสบความสำเร็จได้ขนาดไหนยิงประตูได้แบบเป็นกอบเป็นกำขนาดไหนทุกคนรู้อยู่แล้วแต่ก็ต้องยอมรับว่าปีนี้เป็นปีที่บังโม drop มาก นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าโอเคเปลี่ยนทีมเยอะนะครับเพื่อร่วมทีมใหม่ แต่ที่ชัดที่สุดเนี่ยคือเรื่องของร่างกาย ที่มันค่อยๆถอยลงถอยลง ดังนั้น มันถึงเวลาแล้วมั้งนะครับที่ผมรู้สึกว่าบังโมอาจจะต้องยอมรับสภาพตัวเองว่าเป็นสำรอง ทดแทนบรรดารุ่นน้องคือตอนนี้ผมชอบภาพที่แบบมีอีซักอยู่ข้างหน้าและอีซักเนี่ยปลดล็อกแล้วถูกต้องไหมเห็นไหมดูลูกนั้นดิ นี่แหละครับน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมากสำหรับอเล็กซานเดอร์อีซักแล้วก็ลิเวอร์พูล ขอให้เปิดมาแบบนั้นแหละเดี๋ยวอีซักทำได้เองแล้วพออีซักทำได้ปุ๊บมันปลดล็อกความกดดันทันที โคดี้กักโปเนี่ยอาจจะโดนแบบเฮ้ยบางคนอาจจะค่อนขอดว่าเป็นลูกรักของทางกุนซืออาร์เนอร์สล็อตแต่เขายังมีแบบยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งนะครับอาจจะมีช็อตตื้อๆช็อตฝืนๆแต่ก็สามารถทำประตูได้สามารถมีส่วนร่วมกับประตูได้แบบทั้งทางตรงและทางอ้อมโฟเรงเวียสเริ่มดีขึ้นนะครับ กองกลางนะครับเห็นไหมเดี๋ยวเวลาที่คุณใช้กองกลางถูกคนถูกทางถูกจุดกองกลางของลิเวอร์พูลก็จะทำงานได้แบบมีประสิทธิภาพและที่สำคัญเลยแบ็คขวาคุณอย่าไปใช้โซโบคุณอย่าไปใช้นักเตะคนอื่นที่ไม่ได้ถนัดแบ็คขวาคุณใช้ผู้เล่นที่เป็นกองรักธรรมชาติจริงๆอย่างเช่นในเกมนี้ที่กุนซือเนอร์สล็อตเนี่ยเลือกส่งโจโกเมสในวัย ยี่สิบแปด ปีลงมาแล้วโจโกเมสเนี่ยก็สามารถ สร้างความเชื่อมั่นให้กับทีมได้ แล้วคุณก็ได้เห็นว่าโจโกเมสเนี่ยในเวลาที่เขาฟิตพอในเวลาที่เขามีร่างกายดีพอ เขาก็สามารถช่วยให้เกมรับ มันดูไม่เป๋ไปเป๋มาได้ ดังนั้น put the right man on right job ครับ อะไรที่มันต้องใช้ก็ต้องใช้ อะไรที่มันดีอยู่แล้วก็ต้องไม่ต้องไปเปลี่ยน อะไรที่ ฟอร์มแย่อะไรที่มันมันห่วยแตกเนี่ยคุณก็ต้องยอม drop บ้างนะครับ เพื่อที่จะรู้ว่า สโมสรนี้คิดถึงเรื่องของความเป็นทีมมากกว่า ผู้เล่นคนใดคนหนึ่งนะครับอ่ะโอเค ก็แสดงความยินดีด้วย ชนะสวยครับ ผมมองว่าเป็นชัยชนะที่ลิเวอร์พูลคู่ควรนะครับ แล้วก็ชนะได้ในรอบหลายเกมนะครับ แล้วก็เป็นการชนะเกมเยือน clean sheet ด้วยนะครับ แต่ก็แน่นอนกุนซืออาร์เน่อสล็อต ชนะแค่เกมนี้มันไม่พอ มันต้องต่อเนื่องครับ ต่อเนื่องแล้วในช่วง สองสาม เกมถัดจากเนี้ย ถ้าคุณชนะต่อเนื่องได้โอเค เก้าอี้ตัวสีแดงตัวนั้น คุณก็จะยังคงสามารถนั่งอยู่ ได้แบบสมภาคภูมิ แต่ถ้าคุณชนะนัดนี้เวสต์แฮมแพ้นัดหน้า สลับไปมา คุณจะไม่ได้รับการยอมรับ อย่างแน่ๆนะครับ ดังนั้น ค่าของคนขึ้นอยู่กับผลของงานนะครับ ถ้าคุณอยากจะนั่งเก้าอี้ตัวนั้นต่อ คุณต้องพาทีมลิเวอร์พูล run ฟอร์มต่อเนื่อง ส่วนไอ้เรื่องของตำแหน่งแชมเปี้ยนเราค่อยว่ากัน เอาตอนนี้ก่อน เอาปัจจุบันก่อน เป้าหมายจะอยู่ที่ top four นะครับ เดี๋ยวรุ้นกันต่อว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะเป็นอย่างไร แต่ผมเชื่อว่าเกมนัดนี้เดอะค็อปทุกคนน่าจะพึงพอใจถูกต้องไหม ทีนี้ไปดูเกมที่สี่ครับ อีกกุนซือคนหนึ่งครับ ตอนนี้บอกเลยว่าตกที่นั่งลำบาก นั่นคือสเปอร์ สเปอร์เล่นในบ้านเจอกับฟูลแลม ศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ แต่เป็นเกมที่ผมรู้สึกว่าแฟนบอลสเปอร์ น่าจะ ไม่สบอารมณ์อย่างรุนแรง ผิดหวังกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ผิดหวังกับการทำงานของโทมัสแฟรงค์ ที่มันทำให้แฟนสเปอร์ทุกคน ไม่ได้รู้สึกว่าโทมัสแฟรงค์ จะเข้ามายกระดับสโมสร ได้ตามเป้าที่ตัวเองวางเอาไว้สเปอร์ยังไงก็ต้องเป็นทีมใหญ่ถูกต้องไหมแล้วสเปอร์ควรจะต้องอยู่หัวตารางสเปอร์ไม่ควรแพ้ อะไรแบบนี้ แล้วที่ผ่านมาเนี่ยหกเกมหลังสุดทุกรายการสเปอร์ สะกดคำว่าชนะแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แล้วที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นว่าสเปอร์ก็ยังมีปัญหาเรื่องของเกมรับแต่ไม่ได้ถูกการแก้ไข นะครับในขณะเดียวกันเกมรับห่วยใช่ไหมเกมรับยังมีความเปราะบางเสียประตูง่ายเกินไปมีความผิดพลาดเกิดขึ้นไอ้เกมรุกเนี่ย คือโอ้โหตื้อมากตันมาก ค่า เอ็กซ์ จี ห่วยมากในช่วง หกเจ็ด เกมที่ผ่านมาเนี่ย แล้วคุณลองคิดดูเนี่ยคุณมีนักเตะดีๆอยู่เนี่ยแต่ทำไมโทมัสแฟรงค์ยังไม่สามารถ ทำให้สเปอร์มีเกมรุกที่น่ากลัวได้ มันคือเรื่องที่น่าตกใจ มันสามารถตั้งเครื่องหมายคำถามได้เลยว่า ตกลงแล้วโทมัสแฟรงค์ คุณเหมาะสมกับการเป็นกุนซือกับทีมใหญ่ไหมหรือว่าคุณทำได้ดีเพียงแค่ ทีมกลางตารางเท่านั้น นะครับ คือตอนนี้แฟนสเปอร์เองก็แอบกังวลอยู่ว่าเอ๊ะ หรือโทมัสแฟรงค์จะเปลี่ยนให้สเปอร์กลายเป็นทีมแค่กลางตารางเหมือนที่เขาเคยคุมทีม นะครับ ปิดท้าย กับทีมนี้ น่ากลัวมากครับ นั่นคือแอสตันวิลล่า แอสตันวิลล่าของนายอิมเมรี่ครับช่วงแรก บอกเลยว่าโดนด่ายับ อูไนเอเมรี่โดนกระแสแบบในแง่ลบเพียบ โดนกดดันจากสื่อเหมือนกันบอกว่าถ้ายังฟอร์มแบบนี้อูไนเอเมรี่คุณตกงานแน่ ช่วงแรกนี่บอกเลยว่าวิลล่าไม่ได้เป็นวิลล่าเหมือนที่เราเคยรู้จัก เกมปีกด้านริมเส้นยังมีปัญหาโอลิวัสกินก็ฟอร์มฝืดแต่ผลปรากฏว่าในช่วง เจ็ดแปด เกมหลังสุด วิลล่ากลับมาเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นเป็นทีมเดิมที่เราเคยคุ้นเคยนะครับคือเล่นแล้วชัวร์มีความแน่นอนนะครับแล้วก็เกมรับดูดีขึ้นอย่างชัดเจนเกมแดนกลางมีความแข็งแกร่งขึ้นอย่างชัดเจนเกมรุกสามารถยิงประตูได้แบบเรื่อยๆมี หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง อะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าสิ่งที่เราได้เห็นคือผลลัพธ์มาครับแล้วนั่นทำให้แอสตันวิลล่าเนี่ยจากที่เคยอยู่ท้ายๆตารางกระโดดขึ้นไปอยู่หัวตารางซะอย่างนั้นครับแล้วในช่วง เจ็ดแปด เกมหลังสุดเนี่ยต้องบอกเลยว่าวิลล่าฟอร์มหรูมากนะครับแพ้แค่เกมเดียวเป็นการแพ้ให้กับทางลิเวอร์พูลนอกนั้นพวกเขาตบได้หมดเลยนะครับเกมล่าสุดก็ตบทางวูฟนะครับทำศึกมิดแลนด์ดาร์บี้แมตช์แล้วก็ชนะไปแบบสะใจหนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นทำให้วิลล่าอยู่ในเส้นทางที่ดีนะครับเป็นหนึ่งในแคนดิเดตในการลุ้นบริเวณหัวตารางนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยแล้วเจอกันในคลิปต่อไปอย่าลืมนะครับช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel นะครับเจอกันครับสวัสดีครับ